いました。
あ、サオ大将。よかった、無事だったね。
あれが釣り場を荒らすモンスターですね。
違う。来た。
玉三常。安全確保のため玉三常の狩猟を要請します。了解。
เอาล่ะกูรอมานานแล้วงานนี้มา ในสุดก็อัปเดต patch ได้มีไฮเฮลได้ทำสักทีมา เรียกว่ากว่าจะอัปเดตเอาซะง่วงกันเลยเชียวมาแล้วมาขออนุญาต warm หน่อย warm test โอ้โห warm test แป๊บนึงโอ้ยกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนยกหรือไม่เป็นไรสายผมสายถึกเน้นถึก อันนี้เราไม่เคยถึกแล้วเอาโอ้ยโอ้เปิดมาก็เจ็บปวดครึ่งหลอดไม่เป็นไรเราเล่นสายถึกวัดแรกกันแล้วโอ้โหตีด้านข้างแบบนี้เอาสิลูกไม่เอาแบบนี้พอรับไม่ได้แป๊บนะขออนุญาตกระดกยาแป๊บกระดกยาขอสักครู่นึงอย่างนั้นไม่เป็นไรค่อยๆคุณผู้ชมค่อยๆไม่รีบร้อนไม่รีบร้อนขออนุญาตแก้บัฟแป๊บแม่งเอ้ยเดินลื่นเหลือเกิน มา ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆจิ้มค่อยๆจ้วงค่อยๆจิ้มทีละทีสองทีทิมวันละนิดจิตแจ่มใสจิตแจ่มใสแทงเข้าไปเรียบร้อยติดหลับเสร็จตูสิลูก วางระเบิดก่อนวางระเบิดวางระเบิดวางไม่ใช่วางระเบิดสิโอ้กูวางช็อตอีกแม่งเอ้ยไม่ได้ละมาเอาทางนี้วะ เดี๋ยวไม่ทันแม่งกูจะวางแค่ระเบิดสึกไปวางแถบทำไมก็ไม่รู้ แม่งเอ้ยกดผิดกดถูกจริงไอเมนู skip วงกลมเนี่ยแม่งเอ้ยมาเร็วมาเร็วอย่าไหลไม่เรื่อยลูกมานี่มานี่ลูกนี่มานี่โอ้โหแม่งหลากหลายท่าแล้วเกิน มันไม่โดนกู สักนิดสักนิดกวาดกวาดพื้นมาแล้วท่ากวาดพื้น combo เท่โทสุดเท่ของกันแล้วกวาดกวาดแทง มามึงมามึงมากูลองมึงอัปเดตจนกูง่วงชิบหายเลยเกมนี้แม่ง ซื้อตั้งหลายพันกว่าอัปเดตมาโอ้โหโอ้โหต้านโอ้โหต้านไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถึงอยู่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยผมมีโอกาสอัพมาอย่างสุดที่ สุดที่คืออะไรวะกูอะไรของกูเนี่ยค่อยๆแทงค่อยๆจ้วงตีมาเลยกูแข็งแกร่งสุดหัวใจมามึงยิงเลยมามึงกูรับได้หมดมามึงจะติดรับรอบสองไว้ยังไงมึงยังง่วงหรือเปล่ามึงยังง่วงหรือเปล่ากูดูไม่ถูกกูดูไม่ออกกวาดไปก่อนเอ้ยไม่โดนมาเราเอา reload ก่อน reload เอามาเร็วๆอย่าเชงงึงชะงักมาก ไม่รู้สึกไม่รู้สึกกูบอกเลยกูบิวอัพมาเน้น damage ไม่แรงมากแต่กูกันได้ทุกอย่างมาเลยมาเอาเร็วๆเร็วเขาให้จ้วง ไม่เป็นไรไม่รู้สึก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 กูเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกมากถึงปานกลาง ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จจริงไหมครับผู้ชม เอาแล้วมึงล่วงแล้วมึงล่วงแล้วได้เวลา ได้เวลาเติม combo ให้เต็มที่เติม combo ให้เต็มที่กวาดบ้าน reload กวาดบ้านรอบสอง แทงจ้วงซ้ำเรียบร้อยโอ้โหยิงดีสักหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ชมแม่งไงเอาวะไม่โดนมันตีแมวดีมากดีมากค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มทีละทีสองที combo ทันไหมเอ้ยยังถึงอยู่ยังถึงอยู่เอ้ยยังโดนอยู่ มันไหลไปแล้วมันไหลไปแล้วมันไหลไปนู่นแล้วหยุดหยุด เฮ้ยหยุด combo ตัวเองไม่ได้ มา ไม่รู้สึกบอกเลยว่าไม่รู้สึก มาดิแต่จริงมาเลยครับมาพี่ว่างทั้งวันพี่หอกแถมแทงทุกวันทุกวัน เป็นไงเป็นไงมาดิมาค่อยๆกระซวกค่อยๆทีมเอาตีรับตีรับตีรับแป๊บนึงนะมีระเบิดปะวะกูไม่มีนี่หว่าเอาช่างมันแล้วกันเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ง่ายกว่า สุดยอดมากูบอกเลยว่ากูจำชื่อไม่ได้แต่กูจำหน้ามึงได้ขี้เกียจเรียกชื่อเสียเวลามังกรฟองสบู่ไปแล้วกัน มากวาดบ้านโอ้ เจ็บหลังเหลือเกินโอ้โหเวลาโกรธเกี้ยวกาดตามันสีฟ้าซะด้วยสุดยอดอย่างเท่มาอยากรู้จังชุดแกจะมีอะไรดีกันนะจริงไหมมาแม่งขยันปล่อยฟองซะด้วยมาโอ้มาไม่โดนมึงอย่าวิ่งเยอะกูแทงไม่โดนตัวนี้ไม่ช้าๆอยู่ที่ไหน กวาดบ้าน เอาโอ้โหครึ่งหลอดโอ้ยแรงเหมือนกันเนี่ยโอ้โหกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนไกลจัดๆมาเอาเร็วๆมามึงจะมีอะไรจะโชว์ไหมโชว์มาเร็วๆโอ้โหแม่งขยันดีดเหลือเกินไอ้ที่ โอ้โหดีบล็อกกันโอ้ยไม่งั้นครึ่งหลอดแน่นอน reload มาแล้ว ค่อยๆปาดค่อยๆปาดอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ combo กูเล่นติดยากอยู่ด้วยเร็วขอที่ขอที่หน้าโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ มาโอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งโอ้โหคือมันเคลื่อนไหวเร็วมากคุณผู้ชม นี่ขอละขอดอกนี้ทิมตูด ทิมตูดถึงส่วงไหน มามึงวิ่งหนีอีกแล้วแม่งเอ้ยอย่าวิ่งไปไหนวะจะไปไหนแล้วจ้าน้องสาวเรามาเคลียร์ให้จบเรื่องก่อน แม่งเอ้ยสวนทางอีกแล้วมาเร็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 วแกแค่จบแล้วกูรู้สึกได้ เอาวะเฮ้ยขึ้นหัวกะโหลกแล้วคุณผู้ชมมาเร็ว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 อย่าพิลี้พิไลอย่าดิ้นมากอย่าดิ้นมากกูขี้เกียจวิ่งตามตัวยิ่งช้าอยู่ไอเวนเร็ว ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่คือแทงไม่โดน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  อย่าปาดผิดท่าชีวิตโอ้ชีวิตลื่นเดี๋ยวกูลื่นอีก reload มาเร็วมาเร็วกูใส่ก่อนหนักกูจะไม่กระเทือน อย่างนั้นปาดแล้วเดี๋ยวเวลากวาดบ้านมาแล้ว ไอ้สุด combo สุด combo ยิง beam ซ้ำเร็ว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 ตายไหมยังไม่ตายโอ้โหมันถึงอยู่เหมือนกันเอาเร็วๆมากูละว่างทั้งวันกว่ามึงจะอัปเดตกูรอจนกูง่วงเลยมา เต็มที่ชีวิตเราต้องเต็มที่ใช่ไหมคุณผู้ชมต้องเต็มที่เต็มที่ มึงตายยังมึงจะตายหรือยัง กูเหนื่อยกูหายใจไม่ทัน แทงยังไงใกล้ยังใกล้ยังคืออะไรอันนี้หลับหรือตายหลับหรือตายอ๋อหลับเฉยแยกไม่ออก เรียบร้อย easy มากๆ เอาละอีกหนึ่งตัวที่ได้อัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือบอสตัวนี้ที่มีชุดแล้วในสุดมันก็มีชุดใน high rank สักทีมาเฮ้ยระเบิดหนุนท่ายิ่งใหญ่แต่ไม่เป็นไรผมเน้นถึกอยู่แล้วมึงใส่มาไม่รู้สึก กูบอกเลยมีทั้ง guard up ทั้งการ์ดปกติทั้ง officer guard มีทุกอย่างมา โอ้โหแม่งตัวใหญ่เหลือเกินไม่เคยหวั่นในการเป็น hunter ระดับหนึ่งจริงไหมมาเลยมาไม่รู้สึกว่าโอ้ยรู้สึกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังพอทนได้สีทนได้มามึงมากระสู้หน้าแตกมาดิวะมาดิวะปาดโอ้โหแม่งปาดคืนเฮ้ยโอ้โหเกือบโอ้โห โคตรแรงพยายามสร้าง damage ให้ได้มากที่สุดโอ้โหแม่งเลยแทงดอก20-36ทุเรศจัดไม่เป็นไรเราเล่นถึกเราเล่นเรื่อยๆอาจนานหน่อยแต่ว่าเราสู้มันได้ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนจริงไหมมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอ้โหอะไรละท่ามาละท่าใหญ่มาแน่นอน ยืนอดทนไว้ ไม่รู้สึกไว้ไม่รู้สึกไม่รู้สึก แขนแตกแขนแตกมาดิมาดิครับมาดิครับ ไม่ถึงไม่ถึงเว้ยผมนึกว่าไม่ถึงเอายังไง เอา <laughs> มาโถนึกว่าจะมีอะไรต่อไอเวนเสีย combo หมดเฮ้ยโอ้โหมันแตกผมมันแตกพ่นไฟพ่นไฟอันนี้น่าจะแรงยืนกันไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้จะมาไม่ไหนจำไม่ได้ด้วยว่าจะมีท่าแปลกๆหรือเปล่าโอ้ยอันนี้กันไม่ได้อ๋อโอ้ร้อนร้อนแป๊บนึงนะขออนุญาตเติมของแป๊บ สดชื่น เอาหน่อยจังหวะนี้ต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อย combo combo ล้ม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 แล้ว ต้องไปให้สุดต้องไปให้สุด โอ้ไม่ล้มนี่หว่ามันหลับนี่หว่าโอ้โหกูลืมเศร้าใจกับจำไม่ได้ว่ามึงจะหลับหรือมึงจะหล่นอะไรสักอย่างนึงอะไรแหละ กูอะไรของกูเนี่ยกูงง เติมชาร์จ reload ยังไง มาโอ้โหค่อยแทงทีนี้เทียหน่อยเทียจ้อยไม่เป็นไรเรามีความพยายามโอ้อย่าคำรามมันหนูขูอย่าคำรามมันหนูขูเอายังไงมึงเอาทางไหนเอาไหนเอาทางไหนเรากูได้การถูกฝั่ง ไม่รู้สึกอันนี้ไม่รู้สึก มาแม่งเอ๋ยเอายังไงคืออะไรวะไฟนี้ เอาโอ้กันได้ทำไมตอนแรกกูกันไม่ได้วะสงสัยมันพ่นจากข้างหลังมั้งไม่เป็นไร มีความพยายามมีความพยายามเราไม่เคยหวั่นใจหวั่นเกรงหวั่นอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เวลาช่องนี้ไม่มีสคริปต์พูดก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าฮา โอ้โหแทงนอน14ทุเรศมาก คุณจะชนะไหมเนี่ยนั่นเองจะทำอะไรท่าใหญ่ใช่ไหมท่าใหญ่ชัวร์ชัวร์ป้าบกูต้องทำยังไงกูลืมมันน่าไอตัวนี้มันต้องวิ่งหลบหลังกำแพงหรือว่าต้องยังไงวะ <laughs> ผมลืมอ่ะเดี๋ยวนะยังไงวะ หลบหลังนะหลบหลังไหมใช่ปะวะใช่ปะวะกูลืม กูหลบไปก่อนแล้วไม่รู้ลืมกันมันต้องทำยังไง มายังไงเอายังไง พ่นไฟมาแล้วยังไงโอ้โห ชีวิตโชติช่วงชัชวาลเกรียมเลยกู แม่งเอ๋ยพลาดเลยตัวแต่ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอยู่เราต้องสู้ชีวิตคุณผู้ชมอย่าไปท้อแท้กับชีวิตชีวิตมันต้องมีการสู้ บาดเจ็บบ้างตายบ้างเป็นเรื่องปกติ มาเอาไงลูกคนมา ไม่รู้สึกเว้ยไม่รู้สึกยังไม่รู้สึก ร้อนตีเหลือเกิน หน้าแตกสิครับหน้าแตกมาสิครับเอามา เอาเร็วเอาเร็วยิงก่อนไม่ได้ยิง เหนื่อยเหลือเกินกู เอามา เดี๋ยวนะมันเข้ามาได้ยังไงวะ คุณผู้ชมครับมีคนเข้ามาในห้องผมเฉยเลยมันเข้ามาได้ไงวะหรือเป็นคนในล็อบบี้เดียวกันพวกผมเข้าแบบจอย random lobby แม่งเข้ามาเฉยเลยแม่ง มาโถลืมปิดไม่เป็นไรเอามาเอาว่าอย่ามาเป็นตัวถ่วงแล้วกัน อุ้ยแสบแสบมาไม่รู้เอายังไงไม่รู้สึกโอ้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดโอ้โห ยิ่งกว่าครึ่งหลอดซะอีก แม่งคำผมเหมือนแม่งโหดขึ้นทันทีเลยแป๊บนึงนะขออนุญาตซดยาแป๊บ สดชื่นโอ้โหมันตั้งท่ามาแล้วมาตั้งรับตั้งรับเขาไว้ตั้งรับเขาไว้ เอาไงเพื่อนกูคนไปไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ยังอยู่ แม่งเอ้ยทารุณกรรมเหลือเกินแล้วมันเข้ามาแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีแต่กูเนี่ยไอเวทหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวไม่ สู้ชีวิตสู้ชีวิต มา ไปให้สุด ไปให้สุดไปให้สุดโอ้โหพ่นไฟไล่ที่พ่นไฟไล่ที่มันเอาจริงแล้วคุณผู้ชมมันเอาจริงมันเอาจริง อย่านะกูเหลือแค่ชีวิตเดียวนะมึงเพื่อนในคนมึงอย่าตายนะไอเวนอย่าตายก็เป็นพออย่าตายก็เป็นพอเอาวะเอาวะเฮ้ยเพื่อนแม่งจริงจังเพื่อนแม่งน่าจะเก่งเก่งโอ้โห combo แป๊บนึงกันโอ้โหเกือบยังไง โอ้โหเอ้ยสรุปท่านี้มันกันได้หรือไม่ได้กันแน่เว้ยหรือว่าผมมุมไม่ดีวะเดี๋ยวกันได้บ้างกันไม่ได้บ้าง โอเค โอ้ยแป๊บนึงนะขออนุญาตตั้งหลักก่อนยังไงมึงจะมาท่าไหนมึงจะมาท่าไหน โอ้โหฟันหางขาดสุดยอดโอ้โหเพื่อนแม่งโคตรคุณประโยชน์โคตรคุณประโยชน์เอายังไงมึงจะท่าไหนเอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหขากับขาเพื่อนกูเลยนิดนึงแป๊บนึงเพื่อนไหวปะเนี่ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยยังอยู่มันยังอยู่โอ้โหเนี่ยโอ้โหแม่งเอาคุณผู้ชมมันดีดแล้วตอนนี้มันเริ่มดีดมันเริ่มดีดยังไงโอ้สายฟ้า ฉันรู้สึกได้เลยว่ามันต้องเฟลอย่างแน่นอน พักเข้าช่วงโฆษณา ช่างน่าเศร้าผมว่าเมื่อกี้มันน่าจะใกล้ตายแล้วนะแม่งเอ้ยพลาดจริงแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราตามเพื่อนมาเลยง่ายกว่า มาพอมากันหลายคนบอกเลยพลังเริ่มมาพลังเริ่มมา ก็ค่อยตีโอ้โหกันได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้สึกไม่รู้สึกอันนี้เริ่มรู้สึกละ แม่งเอ้ยแรงชิบหายเลยขออนุญาตเติมยาแป๊บ สดชื่นมาโอ้โหแม่งเพื่อนเราแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ เราต้องอย่าไปน้อยหน้ามันต้องพยายามให้มากกว่าเพื่อนเรา เราจะดูไม่เป็นภาระเขามากเกินไปเอ้ยลูกใหญ่กำลังจะมาลูกใหญ่กำลังจะมา โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตายโอ้โหเพื่อนแม่งทำแขนแตกไว้นั่นนึงอนุญาตเติมของแป๊บแม่งเอ้ยเกือบตายเกือบตาย reload โอเคมาแม่งเอ้ยอึดชิบหาย ขอ combo ขอชุดจ่ายไฟปิ๊บปิ๊บขอชุด โอ้โหกูไม่ละไอเวน แม่งเอ้ยขอ combo แบบเฮ้ยกันก่อนกันก่อนกันก่อนมันมาเอาเร็วๆ มายังไงยังไงเอ้ยเพื่อนมันทำติดตันบ้างเนี่ยเอ้ยเอาว่าได้อยู่ชะงักชะงักได้อยู่ชะงักได้อยู่ ติด paralyze ซะติด paralyze กูซะ combo กูขอเต็มเต็มกูขอเต็มเต็ม รูดหน้ารูดหน้าหลังจากนั้นยิง beam ยิง beam คอยครบเซตขอ combo เอาไว้อย่างนั้นก็โดนหรอวะ กูจะทำ combo ครบทีนึงแม่งยากลำบากชิบหาย งั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละเพื่อนนั่นแหละควงสวัสดควงสวัสดบนหัวมันอย่างงั้นอย่างงั้นเรียบร้อยมาโอ้โหได้เวลาต่อคอมโบชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟปิ๊บปิ๊บชุดใหญ่ไฟปิ๊บปิ๊บมาชุดไฟไฟปิ๊บปิ๊บ ไปมันลั่นลั่นไปเลย reload เอามายังไง มานี่มาค่อยเติมค่อยเติมทำไร โอเคโอเคนี่อันนี้หน้าชุดใหญ่เก็บก่อนเก็บก่อนโอเคนี่คือต้องหลบปะใช่ไหมดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนเพื่อนจะไปไหน อ๋อโอเคอ๋อมันให้วิ่งแต่ว่ามันต้องออกนอกระยะปะ ชัวร์ออกนอกระยะใช่ใช่โอเควิ่งตามเพื่อนก่อนกูก็ว่าอยู่กูไปหลบหลังกำแพงชิบหายกูเกลียมเลยกูโอ้โหแม่งโอ้โหยังมีลูกไฟมา โอเคแปลว่าเราต้องทิ้งระยะห่างเนี่ยร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อน โอเคไม่เป็นไร มารับคมเสร็จแล้วมาเรามาเริ่มกันใหม่แม่งเอ้ยพอมันเดือดจัดๆแล้วแม่งอลังการเหลือเกิน กูจะตายแหละไม่ตายแหละมา มายังไงเอาโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเล่นคนเดียวน่ายากพอสมควรแต่ว่า เอ้ยไม่รู้สึกเว้ย แต่ร้อนตีเหลือเกินเอายังไงมากูกันล้อ กูกันล้อละเพื่อนใส่ไหมใส่เดียวเลยเพื่อน ใส่เดียวไม่รู้สึกไม่รู้สึกโอ้ยกูไม่รู้สึกโอ้ย โอ้โหโอ้โหลายขนาดเหลือเกินลายขนาด มา โอ้ยอย่าเพิ่ง การทันอุ้ยสีเกือบจะยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยไม่เป็นไรแค่ล้มแค่ล้มแค่ล้มไม่เป็นไร มาไงมีอะไรอีกมาวะโอ้โหสายฟ้ามา เกือบโหแม่งใส่สุดจริงโหมาเล่นหลายคนแม่งพอเรามันกดมันท่าเยอะมากท่าอย่างต่อเนื่องโอ้โหไม่หยุดโอ้โหไม่หยุดโอ้โหความกดเกี่ยวกาดนี่ แทงไม่โดนกูแทงไม่โดนหอกสั้นไปนิดนึง ตัดหางได้ไหมตัดหางพี่ขอหางได้ไหมแทงหางยังไง แทงหางถึงหัวใจ มันจะตายได้ไงวะเนี่ยโคตรนานเลย80โอ้โหเบากว่าของเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราไปติดพลายแทนนะคุณไม่ติดหลับมา โอ้โห พากูเกลียร์ไปแล้วเอ้ยเพื่อนไปยิงอะไรไม่รู้เหมือนกันเอ้ยมันล้มขออนุญาตเติมของนึงเติมของเร็วเร็วต้องเติมเร็วต้องเติม จ้วงทีแทงเราทีอย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวฟาดหน้า มึงจะตายได้หรือยังเนี่ยโอ้โหมันยังคึกต่ออะไรอะทำอะไรระเบิดหรือเปล่าระเบิดหรือเปล่ายังไงกูต้องเก็บวิ่งไหมกูต้องวิ่งหรือเปล่าไม่รู้กูวิ่งไว้ก่อน กูวิ่งไว้ก่อนโอ้โหนึกว่าเป็นแข่งผู้ชม เน้นวิ่งจริงเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเราตายโอ้โหแม่งไม่หยุดจริงแม่งไม่หยุดโอ้โหไม่หยุดโอ้โหโคตรอลังการ งานสร้าง โอเคน่าจะไม่มีพ่นไฟแล้วมั้งปะเข้าไปสวนหลังแล้วกัน เอาหลังแล้วกันเผื่อได้หางเผื่อได้หางเป็นยังไง คือจะมืดยังไงเอายังไงมันมาหันมาทางกูแล้วหันมาทางกูอย่าเพิ่งกันกาดไว้ก่อนกาดไว้ก่อนกันเหนียวกันเหนียวมันมา กาดอัพ เอาไง เอามา โอ้โหแม่งเลยลำบากเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นมาเอาให้สุดคุณผู้ชมเอาให้สุด แต่นาทีกว่ามันจะอัปเดตนานเหลือเกินแล้วมันมาแค่2ตัวเนี่ยนะ แถมตัวเดินก็เป็นตัวซ้ำซะด้วยเป็นเอ้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่มี มาโอ้โหเอาว่ะทุกคนเต็มที่ทุกคนเต็มที่ครับผมนะครับทุกท่าน ปราบ โอ้โหชอบเวลาแบบเอาหอกปาดระเบิดแล้วกันเอาเร็วมามันมาแล้วมาแล้วกันไว้ก่อนขออนุญาตเหลาให้แหลมเปียวแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บมาเมื่อไหร่จะตายไม่นานมากคุณผู้ชมเกือบ20 นาทีแล้วไม่ก็เอา บนปุ๊บก็ตายปั๊บโอ้โหสุดยอด แหมการมีปาร์ตี้นี่มันดีจริงเลย กว่าจะสู้เสร็จนานชิบหายความอร่อยส่งท้าย
さあ。
Yeah, boy.